ครับ วันนี้เรามาอัปเดต การปลูกตะไคร้ ให้ดู หลังจากผ่านไปสองวัน สถานการณ์ของแต่ละต้นเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ เริ่มจาก ตอนนี้เป็นการปลูกแบบธรรมดา ตะไคร้แบบไม่มีรากสักต้น ในการปลูก ไม่มีอะไรตามมา ไม่มีผล เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กัน ต้นนี้ปลูกแบบตัด ใบจะขึ้นแล้ว เป็นไอ้น้ำสักนิดนะ เห็นไหมหน่อจะขึ้น นี่แค่สองวันรากไม่มีนะที่ต้นก็ ใครอยากชมอยาก เดี๋ยวผมแนะนำให้ ไปดูใน อี พี หกสิบ อี พี หกสิบ การปลูกตะไคร้ ในกระถาง ลองเข้าไปดูครับวิธีการทำ เป็นยังไง วัสดุอุปกรณ์ก็ มีน้อย ดินกระถาง ตะไคร้แก้วน้ำแค่นั้นกับเราสามารถปลูกได้เลย ใช้ระยะเวลาปลูกแป๊บเดียว ดูนะดูเขาขึ้นแป๊บเดียวมา แค่สองวัน ผมเห็นก็ไม่เชื่อเหมือนกันตอนแรก เออขึ้นเร็วขนาดนี้ กับแบบเราปลูกธรรมดา เดี๋ยวนี้เจ็บไหม นี่ครับการปลูกแบบธรรมดา เดี๋ยวค่อยรากมันค่อยดูตอนเข้าอายุ เจ็ดวันหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปเดี๋ยวค่อยดูราก ว่าจะเป็นยังไง วิธีทำอยู่ใน อี พี หกศูนย์ อี พี หกสิบ ถ้าใครอยากดูอยากเอาไปลองทำตาม ลองเข้าไปดูครับ เนี่ยวัสดุอุปกรณ์เนี่ย กระถาง ดินปลูก ตะไคร้ แก้วน้ำ แค่นี้จริงๆครับ ไม่ต้องใช้อะไรเยอะ แค่นี้เราก็จะได้ ตะไคร้ฟอร์มโกแล้ว ฟอร์มโกหมายถึงว่าโกใหญ่เป็นโกเลยอ่ะ นี่แค่ระยะสองวัน ดูมันจะขึ้นทุกต้น แล้วก็เร็วมาก ไม่จำเป็นต้องมีรากนะ ปลูกของผมใช้ไม่มีรากสักเส้นในการปลูกแต่ละต้น พวกนี้ก็ไม่มีราก ไม่ต้องแช่น้ำ ไม่ต้องไปแช่น้ำให้มันเสียเวลาอยู่ มาปลูกเลย นี่ตะไคร้นี่อยู่ในตู้เย็นไม่เลยนะ ตะไคร้ที่อยู่ในตู้เย็นไม่เลยเดี๋ยวมาปลูก เอามาทำ เอามาตัด แค่ตั้งพักไว้ให้เขา ให้เย็น หรือไม่มีความเย็นเลย ตั้งทิ้งไว้สักชั่วโมง หลังจากเอาออกมาจากตู้เย็น แล้วก็นำมาปลูก ลองทำดูครับ สำหรับใครที่อยู่คอนโด อพาร์ตเมนต์ หรือบ้านพักที่ว่าไม่มีที่ปลูก ซื้อกระถางหากระถาง ซื้อดิน แล้วเอามาทำดู ผักสวนครัว บางทีไม่จำเป็นว่าต้องซื้อก็ได้ แค่ปลูกเองใช้เอง ในครัวเรือน ก็พอ ดูลำต้น อันนี้เริ่มเหี่ยว เหี่ยว บางคนต้องเอาไปแช่รากก่อนนะ ที่เห็นนี้ที่เขาปลูก ต้องเอาไปแช่รากออกก่อนรากออกเป็นนอกก่อนถึงจะเอาไปฝัง แต่ของผมไม่ต้อง ผมเอามาบั่นเลย เอามาตัด รากไม่ต้องมีสักเส้นนึง เรามาคุมควบแน่น อาศัยจากการที่ว่าเราทำต้นไม้ ควบแน่นลองเอามาทำแบบนี้ดู อ๋อได้ผลติด ไอ้ที่เป็นครอบครอบแบบเนี้ยครอบอะไรนะเขาเรียก ครอบใบเขาอะทุกใบอะ น่าจะเป็นน้องเขาขึ้นมากันนะเหมือนกับต้นไม้ประเภท พวกพร มันคล้ายๆเพราะว่า ไม่ใช่พวกบัวเลยต้นไม้ทั่วไปเลยหนึ่งใบจะมีหนึ่งหนึ่งน้อหนึ่งตา หนึ่งใบจะขึ้นหนึ่งน้อหรือหนึ่งตา กับต้นไม้ทุกชนิด เมื่อพลิกถ้าเราหัก มันก็ขึ้นที่ตาใบ บอนถ้าเราหัก เรา อะไรก็เดี๋ยว เราตัดที่ตาเขาเขาก็ขึ้นที่ตาใบ พวกวินซันพวกอะไรขึ้นตาใบทั้งนั้น แต่ก่อนที่ว่าคอคอคอมันจะออกตรงนั้น ไม่ตกลงออกที่ตาใบทั้งนั้น เยี่ยว โอเคครับเดี๋ยวถ้าใครอยากทำตามก็ไปดูใน อี พี หกศูนย์ อี พี หกสิบ เข้าไปดูหน้า YouTube ใน อี พี หกสิบนะครับ จะบอกรายละเอียดวิธีการทำ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า